ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตัวแทน สามสิบ นาทีต่อมาร็อบบีได้เห็นภาพที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขา ขุนนางหนุ่มจากตระกูลขุนนางหลายร้อยคนสวมถุงน่องผ้าไหมยืนอยู่ในสนามเด็กเล่นของโรงเรียนอย่างเป็นระเบียบป่าที่ทำจากขาขนสีดำและขาวนั้นน่ากลัว โดยมีกางเกงโคมไฟสวมอยู่มันน่ากลัวมาก คลั่งไคล้เขากำลังจะเป็นบ้า อีวอร็อบบียืนอยู่ข้างสนามเด็กเล่นและอาเจียนอาหารเช้าที่เขาเพิ่งกินเข้าไป ร่างในชุดเกราะสีดำปรากฏขึ้นข้างๆเขาหัวหน้าทีมอัศวินแห่งโลกทมินแอมอเดลีนดยุคหญิงสาวคนนี้มาที่โรงเรียนเวทมนต์ด้วยเหตุผลบางอย่าง และปรากฏตัวขึ้นข้างหลังร็อบและพูดว่าคุณเป็นอะไรไป ร็อบบีปิดหน้าผากของเขาและพูดว่าไม่เป็นไรมีคนมากเกินไปฉันรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อยเอ๊ะ ฉันกำลังลาดตระเวนแอมอเดลีนดูเหมือนจะพูดอย่างสบายๆว่าเพื่อสืบสวนการลอบสังหารฉันออกตระเวนไปทั่วเมืองวันนี้ฉันบังเอิญไปลาดตระเวนที่โรงเรียนเวทมนต์ฉันเลยมาดูพิธีเปิดด้วย เส้นทางลาดตระเวนที่แปลกประหลาดร็อบบีชี้ไปที่ผู้คนหลายร้อยคนบนสนามเด็กเล่นและพูดว่าไม่ว่าฆาตกรจะโง่เขลาเพียงใดเขาก็จะ ใบหน้าของมาเดเลนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นในเวลานี้นักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงเริ่มพูดคุยกันว่าคนที่อาเจียนอยู่ตรงนั้นคือใคร ฉันได้ยินว่าเขาเป็นลมจริงหรือไม่แปลกครั้งแรกที่ข้าเห็นกองทัพที่นำโดยบิดาของข้ายืนอยู่ข้างหน้าข้าข้ารู้สึกวิงเวียนชั่วขณะผู้คนหลายพันคนสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกันทั้งหมดมายืนอยู่ตรงหน้าเจ้ามันทำให้เจ้าเวียนหัวจริงๆดูเหมือนเขาจะสวมเสื้อผ้ามอมแมมเขามาจากไหน อย่ามองเขาเขาเป็นสมาชิกคนเดียวของตระกูลสมิธดยุคคนโตแอร์มอเดลีนบอกว่าเธอจะดูแลเขาราชินีได้ตัดค่าเล่าเรียนของเขาเป็นการส่วนตัวเขาดูยากจนแต่เราอย่าไปรังแกเขาเลยเจ้าจะถูกฆ่าใช่คุณไม่เห็นเหรอดูเหมือนแอร์มอเดลีนมาที่นี่เพื่อดูเขาเข้าโรงเรียน ร็อบบีมีหูที่แหลมคมและได้ยินการสนทนาของคนเหล่านี้ทันทีเขาคิดว่าฉันถึงวาระแล้ว เรื่องราวที่เขียนในนิยายไม่สามารถเปิดใช้งานได้ไม่มีใครรังแกฉันและดยุคหญิงก็เข้ามาปกป้องฉันอย่างอธิบายไม่ได้ฉันจะตีหน้าคนได้อย่างไรโรงเรียนนี้เป็นแบบไหน เธอไม่ได้เล่นตามกิจวัตรลืมมันไปไม่มีเหตุผลที่จะโต้เถียงกับผู้ชายเหล่านี้ในถุงน่องผ้าไหมเขาควรจะมองไปที่สาวๆเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ของเขา ร็อบบีหันไปมองการก่อตัวของสาวๆมีผู้หญิงไม่มากนักในโรงเรียนเวทมนต์มีเพียงไม่ถึงร้อยเท่านั้นน้อยกว่าเด็กผู้ชายมาก ผู้หญิงเหล่านี้จากตระกูลขุนนางล้วนสวมชุดคลุมยาวซึ่งเป็นเรื่องปกติในโลกของเกมดาบและเวทมนต์เสื้อคลุมของเด็กผู้หญิงบางคนเปิดออกและมองเห็นเรียวขาที่สวยงามข้างในได้และพวกเธอทุกคนไม่ได้สวมถุงน่องผ้าไหม จะเห็นได้ว่าไบรท์ริแอดยังคงแตกต่างจากทิศทางยอดนิยมของเวสไวทาวเล็กน้อย ในเมืองเวสวินผู้ชายไม่ค่อยสวมถุงน่องผ้าไหมเพราะผู้ชายที่สวมถุงน่องผ้าไหมจะถูกเจ้าพ่อเยาะเย้ยว่าน่าเกลียดและเจ้าพ่อก็เป็นตัวบ่งชี้ของเมืองเวสวินเมื่อเขาบอกว่ามันน่าเกลียดทุกคนจะคิดว่ามันน่าเกลียดซึ่งทำให้คนรวยในเมืองเวสวินไม่ชอบสวมถุงน่องผ้าไหม ในทำนองเดียวกันก็อดฟาเธอร์มักจะชมผู้หญิงว่าสวยในถุงน่องไหมดังนั้นผู้หญิงที่มีเงินเพียงเล็กน้อยในเมืองเวสวินจะซื้อมาใส่และเรียนรู้สไตล์ของลิเลียนว่ากันว่าเป็นสไตล์โปรดของก็อดฟาเธอร์ อย่างไรก็ตามอิทธิพลของร็อบบียังไม่เพียงพอที่นี่ในไบรท์หรืออีกในหนึ่งเขาไม่มีอิทธิพลเลย ผู้ชายสวมถุงน่องไหมเป็นกำลังหลักที่นี่ร็อบบีมองไม่เห็นผู้หญิงขายาวสีดำเลยมีแต่ผู้ชายหัวใจของเขาไม่สามารถปลอบใจสาวๆได้ดังนั้นเขาจึงต้องหมอบอยู่ที่มุมสนามเด็กเล่นและวาดวงกลม พิธีเปิดเริ่มขึ้น ชายชราคนหนึ่งเดินขึ้นไปบนชานชาลา เขาต้องเป็นคณบดีโรงเรียนเวทมนต์แน่ๆ เขาแต่งตัวเหมือนนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่ที่น่านับถือ เขาพูดมากมายบนเวทีส่วนใหญ่พูดถึงประเพณีอันยาวนานของโรงเรียนเวทมนต์หลวงและนักเรียนของโรงเรียนเวทมนต์หลวงควรทำงานเพื่ออาณาจักรและจงรักภักดีต่อราชินี มันเป็นขยะทั้งหมด หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็พูดเสียงดังว่า ตอนนี้ฉันพูดจบแล้วโปรดต้อนรับตัวแทนนักเรียนขึ้นมาบนเวทีและพูดสองสามคำ ตัวแทนนักเรียนคนนี้คือร็อบบี้สมิธลูกคนเดียวของครอบครัวสมิธ เสียงปรบมือดังขึ้นและคนกลุ่มใหญ่ก็หันหน้าไปมองร็อบพร้อมกัน ร็อบรู้สึกสับสน อะไรห่า แอมมอเดลีนพูดด้วยเสียงแผ่วเบา คณบดีสั่งชื่อคุณเขาขอให้คุณขึ้นไปบนเวทีและพูด แค่ขึ้นไปพูดอะไรสบายๆ ร็อบถามว่า ทำไมต้องเป็นฉัน แอมมอเดลีนกระซิบ คณบดีเป็นเพื่อนที่ดีของคุณตา ฉวยโอกาสนี้ทำตัวให้ดี ร็อบบีพูดไม่ออก นี่มันไม่มีเหตุผลร็อบบีรู้ว่าเขาทำผิดพลาดทำไมเขาต้องทำเช่นนี้ มันลำบากมากฉันต้องการที่จะขี้เกียจ แต่เนื่องจากเขาอยู่ในตำแหน่งเช่นนี้ เขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ตรงไปตรงมาและไม่ให้เกียรติผู้อื่น เขาควรเรียนรู้วิธีการสร้างไอเทมเวทมนต์อย่างลับๆหรือไม่ ลืมมันไปซะเขาควรจะขึ้นไปชั้นบนและพูดคุยเรื่องทั่วไป เขาเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยความหดหู่ใจ เมื่อเขาเดินผ่านคณบดีชราชายชราก็น้ำตาไหลออกมาทันทีเขาไม่รู้ว่าทำไมคณบดีชราถึงมีความรู้สึกมากมาย เขากอดร็อบและพูดว่าลูกเอ๋ยลูกต้องทนทุกข์ทรมานมาก ถ้าพ่อรู้ก่อนหน้านี้ว่าลูกอยู่ในโลกนี้ ลูกคงไปหาลูกแล้ว ร็อบบีพูดไม่ออกประณามมัน ตัวตนปลอมที่สร้างขึ้นโดยซูโอฟานั้นมากเกินไปเล็กน้อยทำไมมันถึงยอดเยี่ยมมาก ฉันแค่ต้องการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญรายการเวทมนต์อย่างลับๆ ชายชราพูดอย่างจริงจังว่าลูกเอ๋ยคุยกับเพื่อนร่วมชั้นก่อนก็ได้ ไม่ว่าลูกอยากจะพูดอะไรบอกการเดินทางเป้าหมายในอนาคตจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้หรือจิตใจแบบไหนที่คุณคิดว่าควรเป็นนักเรียน มีแต่ผีเท่านั้นที่สนใจพูดเรื่องนี้ ฉันแค่มาที่นี่เพื่อขโมยทักษะทางวิชาชีพ ร็อบไม่สนใจมันเลยเขาหยิบเครื่องมือวิเศษจากชายชราของเขา เขากระแอมและมองนักเรียนที่อยู่ใต้เขาทีละคน แล้ว อี เขาอาเจียนอีกแล้ว ป่าที่มีผมสีดำและขาใหญ่นั้นน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะหายใจออกอย่างราบรื่น เมื่อหันหน้าเข้าหาผู้ชมร็อบบีก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าโดยไม่เห็นอะไรเพื่อไม่ให้รู้สึกรำคาญ มีคำพูดในใจของเขา เอาละคุณต้องการให้ฉันบอกเป้าหมายในอนาคตของฉันใช่ไหม ตกลง ฉันจะบอกคุณเอง ด้วยใบหน้าที่จริงจังเขาหยิบเครื่องมือวิเศษขึ้นมา ตอนที่สองร้อยเก้าสิบหกถุงน่องผ้าไหมควรสวมใส่โดยผู้หญิง ท่าทางที่มุ่งมั่นของร็อบบี้ทำให้ดินและมาเดเลนวัยชราที่แอบดูอยู่ใต้เวทีแอบมีความสุข สมาชิกคนสุดท้ายของตระกูลสมิธดูดี แม้ว่าเสื้อผ้าของเขาจะขาวสะอาดและเขาดูยากจนมาก แต่เขาดูสงบและน่าเชื่อถือมากและเขาก็ไม่ได้ถ่อมตัวหรือเร่งรีบต่อหน้าใคร แน่นอนว่าพวกเขาสองคนเคยได้ยินข่าวว่าร็อบบี้มีความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ลมที่ดี ซึ่งดูเหมือนว่าจะสืบทอดมาจากสายเลือดของตระกูลสมิธ ทั้งคณบดีคนเก่าแอลแมเดลีนสนิทกับครอบครัวสมิธ พวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นตระกูลสมิธได้รับเกียรติกลับคืนมา เมื่อเห็นว่าร็อบดูเหมือนจะดีมากและเต็มไปด้วยความคาดหวัง พวกเขาเชื่อว่าเขาจะกล่าวสุนทรพจน์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน จากคำประกาศนี้ครอบครัวสมิธ ในขณะนี้ร็อบบี้พูดอย่างจริงจังกับเสียงที่เพิ่มพลังเวทมนต์ ในเมื่อคณบดีขอให้ฉันเป็นตัวแทนนักเรียนและให้ฉันพูดอะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะพูด ฉันก็จะกล้าพูดออกมาสิ่งที่ฉันต้องการจะทำมากที่สุดตอนนี้ คือการเปลี่ยนบรรยากาศของโรงเรียนเวทมนต์ ให้หนุ่มๆถอดถุงน่องไหมออกและให้สาวๆใส่ถุงน่องไหมแทน คณบดีคนเก่าพูดไม่ออก แอมมอเดลีนก็พูดไม่ออกเช่นกัน ผู้ชมระเบิดเสียงหัวเราะ ครู่หนึ่งไม่มีใครพูดอะไรในสนามเด็กเล่นนอกจากเสียงพ่นชา คณบดีคนเก่าส่ายหัวด้วยความผิดหวัง หลังจากนั้นไม่นานแอมมอเดลีนก็พูดด้วยความโกรธว่า คุณต้องการทำอะไรในฐานะลูกคนเดียวของตระกูลสมิธ คุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการฟื้นฟูครอบครัว คุณไม่มีเป้าหมายที่สูงส่งกว่านี้หรือ ไม่ว่าครอบครัวสมิธจะมีความสุขหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องของฉัน ร็อบอยากจะพูดอย่างนั้นจริงๆ แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้น ตอนนี้ความผิดหวังในตัวฉันของผู้หญิงคนนี้ถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่หลังจากผ่านไปเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมง เธอจะรู้สึกอีกครั้งว่าฉันเป็นชายหนุ่มที่มีแนวโน้มดี ร็อบเริ่มพูดเรื่องไร้สาระอย่างจริงจัง อืมอย่าเข้าใจฉันผิดเป้าหมายของฉันก็เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนเหมือนกัน ฉันคิดอย่างนั้นงานหลักของนักเรียนคือการเรียน แต่อย่างอื่นก็สำคัญเช่นกันโดยเฉพาะการแต่งหน้าและการแต่งตัวไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนขยันควรทำ ถุงน่องไหมเป็นของฟุ่มเฟือยใครๆก็ใส่ถุงน่องไหมประชันโฉมกันต้องมีใจใฝ่เรียนรู้เป็นคนมีคุณธรรมเรียนดีมีวินัยเยาวชนไม่มีความเย่อหยิ่งความฟุ้งเฟ้อและความลามกดังนั้นฉันจึงแนะนำให้เด็กผู้ชายไม่สวมมัน อ้อเข้าใจแล้ว คณบดีคนเก่ามีความสุขมากใช่แล้วฟังดูดีมากฉันจะใช้มันเป็นคำขวัญของโรงเรียนเวทมนต์จากนี้ไปและให้นักเรียนทุกคนทำงานในทิศทางนี้ หลังจากที่ประธานคนเก่าทำการปรับเปลี่ยนแล้ว ครูก็ปรบมือทันทีและนักเรียนที่อยู่นอกเวทีก็ปรบมือให้ ดุกมาเดเลนก็ตะลึงเช่นกันเมื่อกี้เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้แปลกไปหน่อยและดูเหมือนผู้ชายแปลกๆเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นนักอุดมคติเช่นนี้ รอ มีบางอย่างผิดปกติจู่ๆแอมมอเดลินก็จับบางอย่างได้และพูดว่าทำไมแนะนำให้เด็กผู้ชายไม่สวมถุงน่องผ้าไหม แต่เด็กผู้หญิงควรสวมถุงน่องผ้าไหม ถ้าเราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศและทำให้นักเรียนตั้งใจเรียน เราควรปฏิบัติต่อเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกันใช่ไหม ใช่เราได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน จู่ๆร็อบก็มีสีหน้าสมเพชและพูดว่าดยุคแอมมอเดลินคุณพูดถูกเหตุผลที่ผู้หญิงควรใส่ถุงน่องก็เพื่อให้ผู้ชายและผู้หญิงเท่าเทียมกัน ฉันคิดว่าพวกคุณทุกคนมีเหตุผลและต้องยอมรับว่าสถานะของผู้หญิงไม่เท่าเทียมกันถึงผู้ชาย ของหรูหราไฮโซอย่างถุงน่องผ้าไหมผู้ชายใช้แต่ผู้หญิงไม่ใส่ทำไม ร็อบพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยว่าฉันอยากแสดงให้คุณเห็นว่าเด็กผู้หญิงมีความสำคัญพอๆกับเด็กผู้ชายในโรงเรียนเวทมนต์ของราชวงศ์โดยให้ผู้หญิงสวมถุงน่องไหมพวกเขามีสิทธิ์สวมถุงน่องผ้าไหมสำหรับผู้ชายเท่านั้นประโยคสุดท้ายพวกเขามีสิทธิ์พูดด้วยเสียงอันดังราวกับว่าคำเหล็กสองสามคำหล่นลงพื้นสร้างเสียงสะท้อนก้องก้องไปในในดวงใจของสาวๆทุกคน สาวสวยผมบลอนด์กระโดดขึ้นเป็นคนแรกร็อบพูดถูก เรามีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายผู้หญิงอีกคนก็กระโดดขึ้นและพูดว่าใช่เราต้องใส่ถุงน่องไหมทำไมมีแต่เด็กผู้ชายล่ะ แม้ว่าจะมีผู้หญิงไม่มากนักแต่พวกเขาก็ตื่นเต้นในทันทีเด็กผู้หญิงทุกคนอดไม่ได้ที่จะตะโกนว่าถุงน่องไหม เราต้องการถุงน่องผ้าไหมด้วยดุกมาเดเลนพูดไม่ออกในจุดนั้นความไม่พอใจของเธอที่มีต่อร็อบบี้ในตอนนี้ได้หายไปเกินกว่าเมฆราตรีเก้าก้อนแล้วเธอไม่คาดคิดว่าเขาจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ผู้อำนวยการคนเก่ายืนขึ้นและตะโกนว่าโอ เคข้าพเจ้าขอประกาศว่าได้ยุติแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเด็กผู้ชายไม่ได้รับอนุญาตให้สวมถุงน่องไหมไปโรงเรียนเด็กผู้หญิงสามารถใส่ไปโรงเรียนได้ฟรี โอ้ใช่เด็กชายทุกคนมองที่ร็อบบี้ด้วยสายตาไม่พอใจถ้าไม่ใช่เพราะการสนับสนุนของคณบดีคนเก่าและท่านดยุคผู้ชายหลายคนคงกระโจนออกมาโต้เถียงกับเขาเด็กผู้ชายหลายคนคิดว่าคุณช่างน่าสงสารจริงๆคุณไม่มีเงินพอที่จะสวมถุงน่องไหมดังนั้นคุณจึงวางกับดักไว้สำหรับเรารอดู ฉันจะสอนบทเรียนให้คุณในภายหลังร็อบบี้ยิ้มและโค้งคำนับให้กับผู้ชมสาวๆต่างส่งจูบให้เขาและพูดว่าร็อบจงเจริญ หนุ่มๆแอบชี้นิ้วกลางใส่เขาแล้วพูดว่าไปลงนรกซะ อย่างไรก็ตามผู้คนจากเวสไวทาวไม่มีปัญหานี้กลุ่มที่นำโดยคานเต้และจอร์จโบกมือให้ร็อบบีและหัวเราะทำได้ดีมากพี่ชายร็อบบี ร็อบบีมองไปที่ทุกคนในขณะที่ลงจากเวทีและหัวเราะในใจ แน่นอนว่ามีเพียงผู้คนจากเวสไวทาวเท่านั้นที่รู้การใช้ถุงน่องผ้าไหมที่ถูกต้อง สรุปแล้วพิธีเปิดจบลงอย่างมีความ สุข คณบดีคนเก่านำของวิเศษกลับมาและจัดการเรื่องต่อไปอย่างดัง เขาให้นักเรียนไปที่วิชาของตนเองเพื่อลงทะเบียน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปโรงเรียนเริ่มอย่างเป็นทางการ แล้วอาจารย์ทุกวิชาก็ออกมา อันที่จริงมีวิชาไม่มากนักมีเพียงวิชาเช่นไฟอากาศน้ำดินระบบเวทมนต์หลักทั้งสี่ร่วมกับการเล่นแร่แปรธาตุและการผลิตไอเทมเวทมนต์ อาจารย์เวทมนต์ของระบบอากาศยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ลมและรู้จักตระกูลสอมิทด้วยในตอนแรกคอรูมีความคิดอย่างมากต่อร็อบแต่ไม่คาดคิดว่าร็อบจะเข้าร่วมแผนกผลิตไอเทมเวทมนต์รุ่นเยาว์ซึ่งทำให้ครูเสียใจมาก ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉันผิดหวังในตัวเขามาก หลังจากเลิกเรียนร็อบบีก็หันกลับมาและกำลังจะกลับไปที่หอพักเมื่อเขาเห็นคานเต้วิ่งไปหากลุ่มขุนนางหนุ่มจากเวสไวทาวและยิ้มไปรอบๆร็อบบีพี่ร็อบบีอีกไม่นานก็จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วไปเดินเล่นและทานอาหารเย็นด้วยกันไหม ร็อบบีต้องกลับไปที่เวสไวทาวเพื่อจัดการกับเมืองจำลองเขาไม่มีเวลาเล่นกับพวกเขาเขายิ้มและส่ายหัวฉันไม่ไปขอให้สนุกนะ จะไปเที่ยวเล่นอีกแล้วเหรอใช่ฉันจะสนุกร็อบพูดด้วยรอยยิ้มกองเต้ตบไหล่เขาแล้วพูดว่าร็อบคุณใจร้ายมากถ้ามีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังพรุ่งนี้จะพาฉันไปสนุกกัน เขาไม่สามารถปฏิเสธคำขอของเขาได้มันไม่เป็นมิตรเลยสักนิดที่จะปฏิเสธเขาร็อบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยิ้มและพูดว่าโอเคครั้งหน้าฉันจะพาเธอไปที่นั่นวันนี้เธอทานอาหารเย็นดีๆกับทุกคนพอตกค่ำฉันจะพาคุณไปเที่ยวให้สนุกโอเคมันเป็นข้อตกลงกองเต้กล่าวอย่างยิ้มยิ้ม ร็อบคิดกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาดูเหมือนว่าคืนนี้ฉันต้องไปที่ตรอกมืดบนถนนและหาสถานที่ดีๆเพื่อสนุกฉันควรจะส่งคานเต้เข้าไปไม่อย่างนั้นเขาจะสงสัยฉันเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากกำจัดกลุ่มของคานเต้ได้แล้วร็อบบี้ก็กลับไปที่หอพักของเขาโดยเร็วที่สุดและพูดกับซูโอฟาว่าฉันจะกลับไปที่เวสไวทีเอกาวฉันจะจัดการกับพวกเขาตามปกติ ซูโอฟาพยักหน้าตกลงเธอเฝ้าดูรอนย่อตัวลงและกระโดดเข้าไปในลิ้นชักเมื่อเธอกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ดีอยู่ดีเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเธอรีบปิดลิ้นชักแล้วเดินไปที่ประตูเมื่อเธอเปิดประตูเธอพบว่านั่นคือดุกมาเดเลนที่ยืนอยู่ข้างนอก เธอในชุดเกราะสีดำดูจริงจังแต่ตอนนี้การแสดงออกของเธอค่อนข้างอ่อนโยนเธอดูไม่เหมือนอัศวินดำผู้เย่อหยิ่งเลยแต่เหมือนหญิงสาวที่มาเยี่ยมเพื่อนบ้านเก่าของเธอที่แขนซ้ายของเธอมีโถลูกกวาดซึ่งมีลูกกวาดจำนวนมากดูเหมือนว่าเธอมาที่นี่เพื่อส่งของให้ร็อบ ขอโทษนะครับคุณร็อบอยู่ที่นี่หรือเปล่าไม่แน่นอนเขาเพิ่งกลับไปที่เวสไวทาวผ่านพอเท่าส่งสัญญาณร็อบต้องทำตามคำสั่งร็อบด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเธอเธอพูดว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่ที่นี่เขาออกไปสนุกแอร์มอเดลีนพูดไม่ออกทันใดนั้นเธอก็รู้สึกอยากจะสาบานแต่เธอไม่รู้ว่าควรพูดหรือไม่ในระหว่างวันเธอชมชายคนนี้ราวกับว่าเขาเป็นคนดีมากและมีความหวังว่าจะให้เขาฟื้นครอบครัวสมิธเธอต้องการคุยกับเขาเกี่ยวกับอดีตระหว่างสองครอบครัวดังนั้นเธอจึงวางแผนที่จะให้ลูกอมแก่เขาเพื่อช่วยให้เขาปรับปรุงมาตรฐานการครองชีพเธอไม่คิดว่าเขาจะออกไปสนุกทันทีที่เธอหันกลับมา คุณไม่ได้พยายามที่จะซ่อนอะไรเมื่อคุณออกไปสนุกอย่างน้อยให้สาวใช้ของคุณเปลี่ยนวิธีที่เธอพูดคุยกับแขกผู้หญิงและโกหกว่าคุณกำลังทำอย่างอื่น มันมากเกินไปแอร์มอเดลีนพูดด้วยความโกรธเขาออกไปเล่นสนุกจริงๆหรือ เธอยิ้มและไม่ตอบ ยังไง เป็นไปได้ไง แอมอเดลีนชกกำแพงข้างๆเธอและถุงมือเหล็กกระแทกกำแพงอย่างแรง มนต์ดำแผ่ซ่านไปทั่วและกำแพงก็ถูกชนเข้ากับหลุมขนาดใหญ่ในทันที เธอหันกลับมาและกำลังจะจากไปและพูดว่า เมื่อเจ้านายของคุณกลับมาบอกเขาว่าฉันผิดหวังในตัวเขามาก หลังจากเดินไปได้สองสามก้าวเธอก็หันกลับมาและยัดโถใส่ลูกกวาดกลับเข้าไปในมือของเธอ แม้ว่าฉันจะผิดหวังในตัวเขามาก แต่เขาก็เป็นลูกของลุงคนที่สี่ เอาขนมให้เขา จากนั้นเธอก็หันหลังกลับและจากไปอีกครั้ง เธอมองลงไปที่โถใส่ลูกกวาดในมือ จากนั้นมองไปที่ร่างที่ถดถอยของแอมอเดลีน เธอคิดกับตัวเองว่ามันแปลกการออกไปสนุกสนานหมายความว่าอย่างไร ทำไมคันเต้ จอร์จและมาเดเลนถึงเข้าใจ ทุกคนรู้เรื่องนี้แต่ฉันไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงผิดหวัง การออกไปสนุกข้างนอกเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ ในเวลานี้ร็อบบีเพิ่งล้างสิ่งปลอมปนบนใบหน้าของเขาในโบสถ์แห่งเวสไวหลังจากแช่ผมลงในน้ำแปลกๆที่ซูฟามอบให้เขาก็คืนสภาพเดิมของเขาให้กลายเป็นผมบลอนด์เล็กน้อยและทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หินที่เขาคุ้นเคย เชอลูนั่งตรงข้ามโต๊ะหินและทานอาหารเย็นกับเขา หญิงผมแดงสวยบ่นขณะรับประทานอาหาร เฮ้ฉันอุ่นเตาของคุณทุกวันมันลำบากมากจนฉันไม่สามารถออกไปผจญภัยได้ ร็อบบี้กล่าวว่า ฉันรู้ว่าคุณคิดผิดแต่ไม่ต้องกังวลฉันจะเริ่มเรียนรู้วิธีสร้างไอเทมเวทมนต์ในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ฉันเรียนรู้แล้วฉันจะสร้างภาชนะเวทมนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์แห่งไฟอำนาจฉันจะทำสวิตช์ซึ่งสามารถปล่อยไฟเพื่อให้ความร้อนแก่เตาหลอมได้ตลอดเวลา ถึงเวลานั้นคุณจะเป็นอิสระ โอ้ เชอลูไม่รู้ว่าเธอควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ในโลกนี้มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถใช้ภาชนะเวทมนต์แบบนี้ ดูภาชนะเวทมนต์ขนาดใหญ่ของราชาแห่งทะเลทราย มันถูกใช้เพื่อชาร์จเสียงคำรามของทอแต่คุณใช้เพื่อเผาเตาหลอม ร็อบยิ้มและกล่าวว่ามีเทคโนโลยีมากมายที่พัฒนาขึ้นเพื่อประโยชน์ในสงคราม แต่ท้ายที่สุดแล้วเทคโนโลยีส่วนใหญ่จะเข้าสู่โดเมนของพลเรือน เพื่อให้พวกเขาสามารถปลดปล่อยความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ เมื่อทั้งสองกำลังพูดถึงเรื่องนี้ ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นชายคนหนึ่งอยู่ที่ประตูโบสถ์ผู้ชายคนนั้นดูสง่างามไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนูโอลุน ร็อบบี้โบกมือให้เขาและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณนูโอลุนมาถูกเวลาแล้วมาทานอาหารเย็นด้วยกันสิลินเลียนช่วยซื้อชุดอาหารชุดใหม่ให้เขาด้วย นูหลุนนั่งลงที่โต๊ะด้วยรอยยิ้มสงบบนใบหน้าโดยไม่ลังเล อย่างไรก็ตามร็อบบี้ รู้ว่าแม้ว่านูโอลุนจะดูสงบแต่เขาต้องกระสับกระส่ายเพราะร็อบบี้สามารถเดาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมา ไม่กี่วันก่อนเขามาถึงถนนสว่างพร้อมกับขุนนางรุ่นน้อง นอกเมืองเขาเห็นพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ปลูกน้ำตาล ตามผลผลิตของน้ำตาลในไบรท์โรดเมื่อการผลิตน้ำตาลเริ่มขึ้นก็จะเป็นผู้ผลิตน้ำตาลอันดับต้นๆที่กำลังจะออกมาและธุรกิจของโรงงานน้ำตาลของนูโอลุนจะได้รับผลกระทบ ก่อนที่นูโอลูจะทันพูดอะไรร็อบก็ถาม คุณมาที่นี่เพื่อถามฉันเกี่ยวกับการแข่งขันของโรงงานน้ำตาลหรือเปล่า ความสงบของนูหลุนเกือบจะหายไปและเขาพูดอย่างเคอะเขินว่า Godfather รู้ทุกอย่าง ร็อบยิ้มและพูดว่าถ้าแม้แต่หลานชายของคุณยังคิดได้ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้ นู่หลุนยิ้มอย่างเคอะเขิน ร็อบพูดกับตัวเองว่ามิสควีนเธอฉลาดมากเธออยู่ข้างๆฉันเสมอคุณสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งจากคนอื่นในระยะใกล้แอร์และลอกเลียนอุตสาหกรรมของเวสวินทาวได้ แต่ฉันใจกว้างและฉันไม่ไม่รังเกียจการเรียนรู้ของเธอจากผู้อื่น อันที่จริงการเป็นคนใจกว้างเป็นเพียงข้อแก้ตัวของร็อบเขาชัดเจนว่าไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนเทคโนโลยีระดับต่ำบางอย่าง แม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้เรียนรู้อย่างลับๆแต่พวกเขาก็สามารถนำมันออกมาได้ด้วยตัวเองในพริบตา เขาหันไปหาลู่หลุนและพูดว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะปรับปรุงการแข่งขันในการผลิตน้ำตาลของคุณ นั่นคือนวัตกรรมและการผลิตเทคโนโลยีที่เป็นความลับ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบแปด มาเดิมพันกันเถอะ ฉันรู้ว่าเทคโนโลยีเป็นความลับแต่มันเกี่ยวกับนวัตกรรม ลู่หลุนพูดอย่างถ่อมตัว ฉันไม่เก่งเรื่องนวัตกรรม ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าจะสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างไรกับการผลิตน้ำตาล เอาละฉันจะสาธิตให้คุณดูเล็กน้อยคุณค่อยคิดหาวิธีทีหลังก็ได้ ทันทีที่เขาโบกมือน้ำตาลนมและครีมหลายชิ้นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เขาขอให้ลิเลียนนำหม้อใส่น้ำตาล นมและครีมทั้งหมดลงไปจากนั้นเขาก็ปล่อยเวทมนต์แห่งไฟและกวนในขณะที่กำลังเดือด หลังจากนั้นไม่นานเมื่ออาหารในหม้อเหนียวร็อบบีก็วางมันลงและพูดด้วยรอยยิ้มกินและรอ งูโอลุนรู้สึกสับสนแต่เขาไม่สามารถถามร็อบบีได้หากร็อบบีไม่ได้บอกเขาดังนั้นเขาจึงต้องทานอาหารเย็นกับเขา หลังจากทานอาหารเสร็จของที่ปรุงเมื่อกี้ก็ควบแน่นเป็นสารประหลาดสีขาวขุ่น ร็อบบีตัดชิ้นส่วนเล็กๆของวัตถุที่แข็งตัวแล้วด้วยมีดซึ่งใหญ่พอๆกับข้อนิ้วเขายื่นให้ลู่หลุนและพูดว่าลองดูสิ ทันทีที่ลู่หลุนเอามันเข้าปากใบหน้าของเขาก็จริงจังอร่อยจัง นี่ชื่ออะไรนะร็อบบี้ยิ้มและพูดว่านี่เรียกว่าขนมนมคุณเห็นไหมว่าฉันเติมน้ำตาลลงในนมและทำสิ่งนี้ลองคิดดูใหม่ถ้าฉันใส่น้ำตาลทุกชนิดในสิ่งอื่นให้ใช้ส่วนผสมทุกชนิดที่คุณทำได้หาส่วนผสมหาสัดส่วนและสูตรที่พอดีผสมน้ำตาล เขาพูดต่อยังมีเวลาเหลืออีกไม่กี่เดือนก่อนที่ราชินีจะได้รับน้ำตาลชุดแรกคุณยังมีเวลาอีกมากที่จะขายน้ำตาลทั้งหมดในมือของคุณและศึกษาเกมใหม่เกี่ยวกับน้ำตาลเมื่อถึงเวลาที่เธอเริ่มขายน้ำตาลคุณควรจะละทิ้งอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาลขั้นพื้นฐานและอุตสาหกรรมแปรรูปขั้นสูงในกรณีนั้นน้ำตาลที่เธอผลิตจะไม่เป็นภัยต่อคุณแต่เธอจะกลายเป็นคนงานที่จัดหาวัตถุดิบให้คุณเข้าใจไหม หลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างพ่อทูนหัวคุณหมายความว่าให้ฉันศึกษาสิ่งใหม่ๆและเก็บเทคโนโลยีใหม่ของฉันไว้เป็นความลับเพื่อที่คนอื่นจะได้ติดตามฉันตลอดไปเพื่อที่ฉันจะได้อยู่ยงคงกระพัน ฮ่าฮ่าคุณฉลาดมากสะดวกที่จะคุยกับคุณร็อบยิ้มและพูดว่าคุณเอาลูกอมนมทั้งหมดที่ฉันเตรียมไว้ได้เลย ลู่หลุนรีบหยิบขนมขึ้นมาและเดินกลับบ้านพร้อมกับชิมมันอย่างระมัดระวังหลังจากก้าวไปสองสามก้าวในที่สุดเขาก็พบบางสิ่งและย่างก้าวของเขาก็กระฉับกระเฉง ร็อบบี้ยิ้มและมองเขาออกไปเมื่อเขาหันกลับมาเขาเห็นว่าลูกแก้วบนโต๊ะสว่างขึ้น ทันทีที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็เห็นใบหน้าที่สง่างามและสง่างามของราชินีปรากฏขึ้นในลูกบอลคริสตัลผู้หญิงเลวคนนี้มักจะแสดงออกอย่างเคร่งขรึมและศักดิ์สิทธิ์เสมอเมื่อเขารับโทรศัพท์ ราชินีของฉันฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้างร็อบบี้ทักทายด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าของราชินียังคงไม่เปลี่ยนแปลงฉันพูดเล่นนะ ร็อบบี้กล่าวว่าคุณดูไม่เหมือนว่าคุณกำลังจะเล่าเรื่องตลก ราชินีตรัสว่าถุงน่องผ้าไหมของคุณกำลังจะหมดแล้ว ทำไมร็อบบี้กล่าวว่าทำไมคุณพูดอย่างนั้นทันใดนั้นรอยยิ้มที่พอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของราชินีชายหนุ่มที่น่าสนใจออกมาจากโรงเรียนเวทมนต์ของฉัน เขาเป็นผู้นำในการโจมตีวิถีชีวิตที่หรูหราและลามกอนาจารและเสนอให้ลูกผู้ดีทุกคนไม่สวมถุงน่องผ้าไหมซึ่งทำให้ค่อนข้างรัฐมนตรีคนหนึ่งเสนอว่าตั้งแต่คนหนุ่มสาวทำงานหนักคนรุ่นเก่าก็ไม่แพ้คนหนุ่มสาวเขาเสนอให้ข้าราชการทุกคนในรัฐบาลควรละทิ้งสิ่งหรูหราเช่นถุงน่องผ้าไหมควรสวมกางเกงใส่สบายแม้ว่าจะไม่สวยงามเท่าถุงน่องผ้าไหมแต่ก็อุ่นกว่าสะดวกกว่าและใช้งานได้จริงเจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มเลียนแบบซึ่งอีกไม่นานผู้ชายจะเลิกถุงน่องและมีเพียงส่วนน้อยผู้หญิงจะใส่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ราชินีก็มีความสุขเล็กน้อยถุงน่องไหมของคุณ ขายมันไม่มันจะหายไปเธอพูดคำเหล่านี้ทีละคำราวกับว่าเธอจะมีความสุขมากหากร็อบบี้ถูกทุบตี แล้วไงเชื่อไหมว่าถุงน่องจะขายได้น้อยลง ราชินียิ้ม มันไม่มีประโยชน์ที่จะปลอบใจตัวเอง โรงงานถุงน่องของคุณต้องการมัน ไป ปิดมัน ขอบคุณที่โทรมาคุยเรื่องนี้นะครับ ร็อบยิ้มและพูดว่า งั้นเรามาพนันกันไหมถ้าโรงงานถุงน่องของฉันปิดตัวลงจริงๆ ฉันจะสัญญากับคำขอของคุณตราบใดที่มันไม่ขัดต่อมโนธรรมของฉัน คุณสามารถทำได้รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงเพื่อมอบเวสไวทาวให้กับคุณฆ่ามอนแรมเพื่อยึดดินแดนตะวันออกคืนรวมอาณาจักรเป็นหนึ่งเดียว เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของราชินีก็สว่างขึ้นเดิมทีเธอแค่ต้องการโทรศัพท์เพื่อหัวเราะเยาะร็อบบีและทำภารกิจรายวันเรื่องทำให้ชาวเน็ตคนอื่นอับอาย เธอวางแผนที่จะวางสายหลังจากเยาะเย้ยเขา แต่เธอไม่คาดคิดว่าจู่ๆร็อบบีจะเสนอการเดิมพันเช่นนี้ เดิมพันนั้นดึงดูดใจราชินีเกินไป ความทะเยอทะยานของเธอไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับการฆ่าอาณาจักรทะเลทรายและนอร์มา แต่การฆ่ามอนดอรายึดดินแดนตะวันออกคืนและรวมอาณาจักรเป็นหนึ่งเดียวคือความใฝ่ฝันของเธอตั้งแต่เด็กถ้าร็อบเต็มใจช่วยเธอทำมันให้เสร็จจริงๆ เธอก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ อย่างไรก็ตามราชินีไม่ใช่เด็กสาวไร้เดียงสาและโง่เขลา เธอรู้ว่าผลประโยชน์มหาศาลมักมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล ถ้าร็อบกล้าที่จะเดิมพันนั่นก็หมายความว่าเขาจะเสนอเงื่อนไขที่เลวร้ายซึ่งเธออาจจะไม่สามารถทนได้ เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะระงับความตื่นเต้นและทำหน้าสงบมิฉะนั้น ร็อบยิ้มชั่วร้ายและพูดว่าตรงกันข้ามถ้าโรงงานถุงน่องของฉันไม่ปิดตัวลงและยอดขายถุงน่องของฉันเพิ่มขึ้น คุณต้องสัญญากับฉันด้วยเงื่อนไขข้อหนึ่ง เงื่อนไขอะไร ราชินีพูดอย่างเฉยเมยว่าคุณเป็นผู้นำอิสระและคุณมีตำแหน่งสูงในหัวใจของชาวเมืองเวสวิน คุณถือได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษที่มีสถานะสูง ฉันไม่คิดว่าคุณจะขอแต่งงานสกปรกและสภาพไร้ยางอายแบบนักเลงใช่ไหม ร็อบยิ้มและพูดว่าฉันยังไม่ได้เสนอเงื่อนไขใดๆแต่คุณกลับเยาะเย้ยฉันด้วยเรื่องไร้สาระมากมาย คุณยกยอฉันและระบุว่าฉันเป็นสุภาพบุรุษทำให้ฉันรู้สึกอายที่จะตั้งเงื่อนไขมากเกินไป ผู้หญิงบ้าอะไร ราชินียิ้ม ร็อบบี้พูดว่าฉันจะไม่ขออะไรมากถ้าคุณแพ้สวมถุงน่องสีดำและถุงน่องสีขาวให้ฉัน ถ้าอย่างนั้นเรามีเดิมพันคุณคิดอย่างไร ตอนที่สองร้อยเก้าสิบเก้า สัญญาณของอารยธรรมทางจิตวิญญาณ ทันทีที่ร็อบพูดเช่นนี้ราชินีก็แทบจะกระโดดขึ้นและตะโกนตอบรับข้อตกลง อย่างไรก็ตามเธอได้พัฒนาความสามารถทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งผ่านการเจรจาและการทำธุรกรรมเป็นเวลาหลายปี เธอจะไม่หวั่นไหวง่ายๆแม้ว่าเธอจะได้เปรียบมากแล้วแต่เธอก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้มามากขึ้น ดังนั้นเธอจึงยิ้มจางๆและพูดว่าคุณกำลังเอาเปรียบฉัน ฉันเป็นราชินีของประเทศและเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในอาณาจักรมีกี่คนที่อยากเห็นขาของฉันคุณไม่คิดว่าคุณขอมากเกินไปเหรอ ร็อบหัวเราะคุณยังอยากต่อรองอีกเหรอเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะเปลี่ยนสภาพเป็นคุณเต้นเปลือยเมื่อคุณแพ้ภายใต้การล่อลวงครั้งยิ่งใหญ่ของการยึดดินแดนทางตะวันออกกลับคืนมา คุณจะต้องตกลงแม้ว่าคุณจะไม่ก็ตาม ไม่ต้องการ หัวใจของราชินีเต้นแรงเธอพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังและถามตัวเอง แม้ว่าคำขอนี้จะมากเกินไปและทำให้ผู้คนอยากจะตบหน้าเขาด้วยหอกกระดูก แต่ถ้าเธอไม่สามารถเอาชนะมอนดอราได้เป็นเวลานานและต้องการคืนอาณาจักรของเธอ เธออาจจะตกลงทำตามคำขอของเขาจริงๆ เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะระงับความโกรธของเธอ เธอไม่รู้ว่าเธอโกรธที่พฤติกรรมมากเกินไปของร็อบบีหรือความไร้ความสามารถของเธอเอง เธอพูดอย่างจริงจังว่า เอาละทำตามข้อที่แล้ว ถ้าคุณแพ้สัญญากับฉันข้อหนึ่ง ถ้าฉันแพ้ฉันจะใส่ถุงน่องสีดำและขาวให้คุณ ร็อบบียิ้มและพูดว่า ยังไงก็ตามฉันคิดว่าเราต้องเพิ่มกฎ คุณสามารถชี้นำความคิดเห็นของประชาชนได้ แต่คุณไม่สามารถแทรกแซงการขายถุงน่องผ้าไหมด้วยวิธีการบริหาร ตัวอย่างเช่นคุณไม่สามารถสั่งทุกคนได้ไม่ซื้อถุงน่องไหม ผู้ชายเจ้าเล่ห์คนนี้ฉันเพิ่งคิดวิธีนี้ได้ ราชินีสาปแช่งในใจแต่ใบหน้าของเธอไม่แสดงออก ฉันไม่ใช่คนใจแคบขนาดนั้น ฉันไม่มีทางชนะด้วยวิธีที่โหดร้ายแบบนี้ เรามาสู้กันอย่างยุติธรรมกันเถอะ ทั้งสองไม่มีอะไรจะพูดกันอีกราชินีจึงวางสายไป ถึงเวลาแล้วที่ร็อบบีจะต้องกลับไปที่ไบรท์โรสเขาย่อตัวลงผ่านช่องทางส่งสัญญาณบนไหล่เขา และกลับไปที่หอพักของโรงเรียนเวทมนต์ เป็นเวลาดึกแล้วและซูโอฟาก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนของเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถไปนอนได้ เธอไม่กล้าไปนอนจนกว่าร็อบบีจะหลับไปมิฉะนั้นเธอจะต้องกังวลว่าเขาอาจเห็นสิ่งไม่ดีในการนอนหลับของเธอ หลังจากผ่านไปร็อบบีก็กลับสู่ขนาดปกติทันทีเขายิ้มให้ซูโอฟาและพูดว่าช่วยฉันแต่งหน้าอีกครั้งฉันต้องออกไปข้างนอก อะไร เธอถามว่าทำไมคุณออกไปกลางดึก ร็อบบียิ้มและพูดว่าเมื่อคันเต้ขอให้ฉันพาเขาไปด้วยในครั้งต่อไปเมื่อฉันออกไปสนุก ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตกลงเพราะสถานการณ์ ดังนั้นฉันต้องออกไปทำความคุ้นเคยกับถนน และตรอกซอกซอยของไบรท์โรสและหาที่สนุกสนุกคราวหน้าฉันจะโยนมันเข้าไปเพื่อไม่ให้ระแวง โอ้ เธอพูดและหยิบเครื่องสำอางเพื่ออำพรางใบหน้าของเขา เขาทาบนใบหน้าของร็อบบีและอดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณหมายความว่าอย่างไรที่จะออกไปสนุก ร็อบบียักไหล่และพูดว่า ฉันก็บอกแล้วไงว่าผู้หญิงไม่ต้องรู้ แค่เก็บเป็นความลับ ตกลง ซูโอฟากัดริมฝีปากล่างของเธอแล้วพูดว่า แต่ฉันคิดว่าดุกมาเดเลนรู้เธอเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมทำไมฉันถึงไม่รู้ เอ๊ะ ร็อบบีถาม คุณรู้ได้อย่างไรว่ามาเดเลนรู้ ทันทีที่คุณกลับมาที่เวสไวทาวน์แมดเดลีนมาหาคุณเพื่อมอบขวดขนมให้คุณ แต่เนื่องจากคุณไม่อยู่ที่นี่ฉันจึงทำตามคำสั่งของคุณและยิ้มอย่างมีเลศนัยโดยบอกว่าคุณไปเที่ยวเล่น ร็อบให้ตายเถอะ เธอบอกว่าเธอผิดหวังในตัวคุณมาก ดูจากสีหน้าของเธอแล้วฉันบอกได้เลยว่าการออกไปเที่ยวและสนุกมันหมายความว่าอย่างไร ร็อบเอามือปิดหน้า ให้ตายเถอะนี่มันเลวร้ายมากมันแย่มากจนเขาอยากจะบินหนีไป เขารู้ว่าในสายตาของแอมอเดลีน แต่ลืมมันไปแอมอเดลีนไม่ใช่น้องสาวของเขาเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาไม่สำคัญว่าเขาจะดูถูกเธอหรือไม่ หากเขาถูกดูหมิ่นโดยลินเลียน เชอร์ลู ลิตเติ้ลยี่และเด็กหญิงทั้งสองร็อบบีจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนแต่มาเดเลนก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา จำเป็นต้องสนใจภาพลักษณ์ของเขาในหัวใจของผู้หญิงที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่ ร็อบบียืนขึ้นและพูดว่าฉันจะออกไปหาแผนที่คุณอยู่ที่นี่และช่วยปกปิดฉันด้วย ไปเที่ยวกันสนุกไหม ซูฟาถาม ใช่ ร็อบบีเป็นคนผิวหนาไม่กลัวการดูถูกเหยียดหยาม เขาตะคอก ถ้าแอมอเดลีนถามมาหาฉันอีกคุณสามารถบอกเธอได้ว่าฉันจะไปเที่ยวสนุกอีกครั้ง เป็นการดีที่จะปล่อยให้เธอผิดหวังในตัวฉันจนหมด เพื่อที่เธอจะไม่ดูแลฉันตลอดเวลาเพราะเห็นแก่รักเก่าและแทนที่จะจำกัดการกระทำของฉัน ซูโอฟาพยักหน้าและพูดว่าฉันเข้าใจ คราวนี้ร็อบบีไม่จำเป็นต้องหดตัวอีกต่อไปเขาเดินโซเซออกจากหอพักนักศึกษา ระหว่างทางเขาพบนักเรียนคนอื่นๆโบกมือยิ้มพยักหน้าและเดินออกจากโรงเรียนด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากที่เขาออกไปได้ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอีกครั้ง เมื่อเธอเปิดประตูเธอเห็นราชินีและกลุ่มองครักษ์อยู่ข้างๆเธอนอกหน้าต่างมีมังกรโครงกระดูกตัวใหญ่ยืนจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ซูโอฟาตกตะลึงโชคดีที่ปฏิกิริยาของเธอรวดเร็ว เธอก้มหัวลงอย่างรวดเร็วและคุกเข่าข้างหนึ่ง ฝ่าบาท ก่อนที่ราชินีจะทันได้พูดอะไรองครักษ์คนหนึ่งก็ออกมาพูดในนามของเธอว่าร็อบสมิธอยู่ที่นี่หรือเปล่าฝ่าบาททรงต้องการจะปรึกษากับเขาเกี่ยวกับปัญหาทางจิตบางอย่าง เพื่อที่เขาจะได้เป็นผู้นำในการสานต่อสไตล์มัธยัสถ์กำจัดความเย่อหยิ่งฟุ้งเฟ้อและลามกและเกลี้ยกล่อมไม่ให้ขุนนางสวมถุงน่องผ้าไหม ด้วยรอยยิ้มลึกลับเมื่อพูดว่าอาจารย์ออกไปเล่นสนุกแล้ว ราชินีถึงกับพูดไม่ออก ทหารองครักษ์ก็พูดไม่ออกเช่นกัน ความโกรธบนใบหน้าของราชินีพลันหายไป เธอหันกลับมาและพูดว่ากลับไปที่วัง ยังไม่รู้จะพูดอะไรพวกเขามองหน้ากันสักพักแล้วไล่ตามราชินีไป ผู้คุมคนหนึ่งหันกลับมาและพูดกับซูโอฟาว่าผู้เสือสกุลของตระกูลสมิธทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการจริงๆนายของคุณกล้าหาญมาก ฉันไม่เคยเห็นใครที่กล้าหาญขนาดนี้มาก่อนในชีวิตของฉัน ทำไมทำไมทุกคนถึงรู้ว่าการออกไปสนุกหมายถึงอะไร ฉันเป็นคนเดียวที่ไม่เข้าใจทำไมเหรอ ในเวลานี้ร็อบบี้เพิ่งเดินออกจากประตูของโรงเรียนเวทมนต์และเดินไปที่ย่านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวาที่สุดของไบรท์โรด เป็นเวลาดึกดื่นในเวลานี้เวสไวทาวหลับไปแล้วมีเพียงนักบวชขี้เกียจเท่านั้นที่จะอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนแอร์ละเล่นโดยไม่เต็มใจที่จะเข้านอน อย่างไรก็ตามเมืองใหญ่ก็คือเมืองใหญ่ใจกลางถนนสว่างยังคงเปิดไฟอยู่ชีวิตกลางคืนเพิ่งเริ่มต้นขึ้น